สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคางัวเด้อค่ะ เป็นคลิปจาก FC ทางบ้าน พิกัดก็อยู่บ้านเกษตรสมบูรณ์ หมู่สิบ ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบล เพิ่นก็มีงัวมาเปิดราคาอยู่โคมหนึ่งเนาะค่ะ แม่ลูก เจ้าของงัวเพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเด้อค่ะ แต่ว่างัวนี่อยู่บ้านเกษตรสมบูรณ์อยู่วาริน เพิ่นก็เลยให้หลานถ่ายคลิปส่งมาให้ยายผึ้งเนาะค่ะ มาเบิ่งแม่เพิ่นกันก่อนเลยเด้อค่ะ แม่เพิ่นนี่เคยให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งเด้อค่ะ ลูกตัวแรกเพิ่นอายุสี่เดือนแล้ว ตอนนี้เพิ่นก็ผสมใหม่แล้วเด้อค่ะ ผสมได้สิบมื้อแล้วค่ะ ผสม ซี วาย มีใบมีหลอด แต่ว่ายังบ่ทันผ่านรอบเนาะค่ะ ส่วนสูงเพิ่นก็อยู่ที่ร้อยห้าสิบบวกค่ะ มาเบิ่งลูกเพิ่นเลยเด้อค่ะที่นี่ ลูกเพิ่นอายุได้สี่เดือนแล้วค่ะ เป็นตัวแม่ เป็นลูกของ ซี วาย มีใบมีหลอดเด้อค่ะ ลูกนี่งามแฮงค่ะ แดงงาม แม่ลูกโคมนี่เพิ่นเปิดราคาอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเด้อค่ะ ราคานี่ก็ต่อรองได้ค่ะเพิ่นว่า แม่เพิ่งเคยมีลูกตัวเดียวเด้อค่ะ ลูกอายุได้สี่เดือน เป็นลูกของ ซี วาย มีใบมีหลอด ตอนนี้แม่ก็ผสมใหม่แล้วได้สิบมื้อ ผสม ซี วาย คือกันค่ะ มีใบมีหลอด แต่ว่ายังบ่ทันผ่านรอบเนาะค่ะ ถ้าแม่นไผสนใจ อยู่ใกล้ๆก็สามารถไปเบิ่งตัวจริงได้เด้อค่ะ หรือว่าจะโทรไปหาเพิ่นได้ ถ้าแม่นข้อมูลที่ยายผึ้งบอกไป ยังบ่ทันครบหรือว่าอยากรู้หยังเพิ่มเติม ก็โทรไปสอบถามกับเจ้าของเพิ่นได้เนาะค่ะ สนใจก็โทรไปได้เลยเด้อค่ะ พี่ป้อมเบอร์โทรเพิ่นก็ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สาม สี่ หก ห้า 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 พิกัดกะบ้านเกษตรสมบูรณ์ หมู่สิบ ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบล สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ